อืม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และชาว Socialcam วันนี้เก็บสตรอเบอรี่ได้ครึ่งวันค่ะ ตู้เย็นพัง เลยมาเล่นน้ำกัน
ห้องเย็นเขาเอิ้นห้องเย็นแม่น
มีมีบางคนออกป่องขาดไปแล้วเมย์มึงถ่ายเอาหลังมันนี่ ไปนู่นละ
สินอน
ปิด <laughs> ปิดนาเลยวะ
ปาเลสไตน์เนาะ
จูจู
ผมเป็น ทหารปาเลสไตน์
ถ่ายวิจิตนี้ ถ่ายวิจิตนี้ฝากอะไรไปถึงเมียบ้าง
โอ้ยบ่ต้องบ่ต้อง
ฝากอะไรไปถึงเมีย รักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> มองไม่เห็นมันไกลเกิน
ต้ามึงจับไทยอีเมียดูให้มันเต้นไปเบิ้งดู
ถ่ายตรงนี้แล้วมันจะไปตรงไหนเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา พี่ต้า
หืม
Are you ready?
โอ้ยาโท
แกน่าจะทำนะท่าเนี้ย
มันเป็นอีหยังเนี่ยความเนี่ยกูก็บ่เข้าใจ
<laughs>
ฮะ
คุณพร้อมหรือยังอะไรประมาณนั้นแหละ
เนี่ย
Are you ready? เฮ้ยถ่ายให้เห็นน้ำด้วยดิ เห็นไปไกลๆเลย
หมายถึงทุกคนนั่นแหละอายุอะหมายถึงทั้งเขาทั้งเรานะพร้อมหรือยัง
พอแล้วมั้ง มันก็นานเกินไปละ กด
ไอ้ทั้งยั่วที่
กดบันทึก